แล้วนะครับเรามีคุยเรื่องอะไรบ้างครับครั้งที่แล้วรับปรับสอนสร้างวันนี้มาคุยเรื่องดึงคือรักษาครับการรักษาเขาไว้นี่เป็นเรื่องสำคัญสุดคนที่มีความรู้ระดับ 80-85 ต้องรักษาครับถ้าไม่รักษาเขาออกไปปั๊บคนใหม่เข้ามาก็เป็นระดับ 60 กับ 70 เห็นไหมฮะถ้าคนกลุ่ม 60 70 เยอะๆเต็มโรงงานของเสียของ rework ของซ่อมคุณภาพรวนตลอดนะครับเพราะเขายังความสามารถยังไม่ถึงงั้น 80 85 ต้องรักษาเวลารักษาเนี่ยมันต้องดูหลายเรื่องครับเรื่องแรกเลยรักษาคือรักษาตัวเขาให้อยู่ได้อย่างนั้นแสดงว่าเขาต้องปัจจัย 4 ครบครับ ปัจจัย 4 ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคสวัสดิการต้องเพียบพร้อมเงินเดือนต้องอยู่ในระดับที่ดีพอสมควรโดยเขาไม่เดือดร้อนถ้าเขามีปัญหาเรื่องอะไรต้องเข้าไปช่วยดูแลแม้ต่อเรื่องปัญหาส่วนตัวนะครับต้องเข้าไปช่วยเขาเพื่อให้เขาอยู่ได้และอยู่อย่างมีความสุขเขาถึงจะอยู่ครับนี่คือข้อแรกรักษาตัวให้อยู่ได้ตัวที่สองรักษาใจครับเขาอยู่ที่นี่ต้องสบายใจมีความภาคภูมิใจในหน้าที่ในการงานภาคภูมิใจในบริษัทภาคภูมิใจในตัวเองภาคภูมิใจในหน้าที่การงานเห็นไหมรักษาตัวยังไม่พอต้องรักษาใจด้วยนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยปั๊บหลังจากนั้นเสร็จเราต้องดูว่าเขามีโอกาสที่จะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานได้ไหมไม่ว่าจะโตเป็นพนักงานอาวุโสไม่ว่าจะโตเป็นหัวหน้าทีมไม่ว่าจะโตเป็นหัวหน้างานหรือโตเป็นหัวหน้างานในระดับต่อๆไปในอนาคตมีอะไรบ้างที่ช่วยเหลือให้กลุ่มพวกนี้เจริญเติบโตได้ต้องเข้าไปดูครับรักษาตัวเสร็จรักษาใจเสร็จเป็นไงครับเขาบอกว่า ให้ความรู้ให้โอกาสให้ ใจนะครับให้เงินต่อไปก็ให้โตครับ <laughs> เห็นไหมให้ความรู้เสร็จนะครับให้ความรู้ให้โอกาสนะครับให้เงินต่อไปนะครับให้ใจแล้วก็ให้โตด้วยครับนะอย่าลืมเรื่องให้โตให้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเดี๋ยวลึกๆนี่เราค่อยมาคุยกันลึกๆว่ารักษาจริงๆมันมีกลยุทธ์เยอะแยะมากมายจะต้องทำยังไงมันมีวิธีการเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังวันนี้สวัสดีครับ